พระเอกหนึ่งพระลานชัย
นี
โตพวกเราพวกเราพวกเราพวกนี้เปียงเขาควักเขาจุ๊บเลย
่ นี่เอ้
เออ
เอาจังหวัดจังหวัดเอาเอา
ย
เออ
ขั้นว่าเป็นโตโกงจังหวัดด้วยอาจารย์จึก เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เอ
นี่อ้าวเอานี่ดูมาดิ
อ เห็นไหน
เออไปสู่
อ้าว
เออ
เขาสู่เขา
ไอหนึ่งเนี่ยเอา
อ้าว เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ว่า
โอ้
อ้าว
ยเอาแล้วบาทนี่
เมียบ้านก่อนเด้อเมียบ้านก่อน
ไปยังอ่ะ
ไปใส่ไปใส่
ไปขายใบหน้าก่อน
โอ้
โอ้
ขายมาหยังขาย
ย
ย
มาหยัง
เออ
อุ้ย
อ่ะ
นะครับอ่ะ
ฟังมาทางพี่จะเป็นพระเอกนิวมุกดาเจ้าขอ้งจะแผ่เขาเด้อ
อันนี เอ อเด้อดังเดือ
อ่ะจักจักบาทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คันเด้อดังเดือตอนนี้งานต่อไปสุบริเรนเด้
เป็นหยัง
ก็สิไปได้อยุบล่ะ
เอาให้อยากอยากได้ไหมอยากเบิ้งเขาอยากเบิ้งเนาะเอาจักบาทเนี่ยนะ
อ่ะ อันนี้ เราบอกว่า ชากรขอเฮ็ดได้อยู่เออ
เอา
เออเด้อนางเด้อ
เด้อนางเด้อเอาโอ้ย
โซอย่าบอกอย่าบอกเสียงแข็งไหลเออสามสองสามสอง
เออสามสอง
บักเจือกสามสองเจือก
หนึ่งสองสามเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้
โอ้
ย
ย
เสียหน้าเสียตา
ตายนี่ นี่แหละคือมาดพระเอกของเพิ่น
บ่แมน
ไป
เด้าเที่ยเดียว
โอ้ยโอ้ย
ขี่ไล่
ฮะ
ขี่ไล่ครับ
บ่ได้ขี่ไล่ดิ
โอ
เราเด้าขบเบ็ดเดี๋ยวเมื่อกี้
้
บ่พะโอ
อันเดี๋ยว
ไป้
ย
เดี๋ยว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 
ไปถอนใบหน้าท่านบ่
อันอัน
บ่หาตะเดาอันแค่บ่หาตะเดาแห้ง
เออ
มันยาว
นี่
เนี่ย
นี่มึงเป็นไหนมึงเป็นไหนพระเอกกู
โอ้ยแต่ว่า พระเอกไปแล้วอยากเห็นนางเอกเดาได้ป่ะเนี่ย
เออ
เอาน้องเจดจะบาดได้นะ
โอ้ย
เออ
อ่าพระเอกจึกหันไปทางพุ่นหันไปทางพุ่นหันไปทางพุ่
เออ เดาเอาไว้ไว้ไว้
น
มา
ไว้
เอาเน้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
บักเจือกมันสิมีแห้งตีกวางบ่
เอาเน้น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 
เออ
เออ
นี่
เ
เอ
โอ้ยน้อย
อ
ออ
กลางขากลางขาออกอีก
เอาละเอาละเอาละ
พอละพอละ บักเจือกบักเจือกน้องกูเด้อ
เออเอาเนี่ย
มึงเด้อ
โอ้ยพี่แม่
นี่แหละ
เออ
พี่แม่ผู้ใดกระสร้างขออยากเห็นผู้นี้นี่
ไผครับ
เออ
มาจากบาทเนี่ย
เนี่ย
มานี่
น้องอาร์ตน้องอาร์ต
เร็วๆคนขอหลายมือนี่
นี่
มา
เออ
เอาเร็วๆ
เออ
ห่วยขายอีกแล้วนี่ล่ะขายดี
เออเอาอีกแล้ว อีกแล้วเนี่ย เออ นี่ นะครับนักดนตรีที่คิวงานแน่นที่สุดในโลก
นี่นี่ นี่น้องไส้ข่อยน้องไส้ข่อย
ค่ะ
เออ
ผู้ใดสิมากนี่ต้องผ่านข่อยก่อนแน่นี่
เออ
เอาจากบาทดูหล่ะจะเสียหน้าเสียตาเขาเด้อหล่ะเด้อ
นวดดีๆเออ เออ
หันหน้าไป
บักเจึก
ต้อง
<laughs>
หันหน้าไปกล้อง
เออ
อ่ะ
เออ
แต่ก่อนน่ะยิ้มหวานๆใส่แฟนเพลงก่อนอ้าว
เออ
เออ
บ่เดาแห้งเด้มันยาวคือกันน่ะล่ะก็ไม่เดา
เอ อ
อยากเห็นของเงา
<laughs> ซุ่ม
อ่า เอาพร้อมไปครับพร้อมไป เอาเดินนางเดินดูทางนั้นพร้อมไป
ฮะ
เอา
ขี้อายมันสูงบาดเรา
เอา
เออ
เอาไป
บักจึก
ไม่ยังไม่ยัง
เอา
อันนี้เหลือแล้วว่าเอา
เออ
เออ
เอาอีหยังสนะ
อ่อนไหมอ่อนไหม
เอาดิสโก้เอา
อ่ะ เอา
เออเอา
เอา
เออ เออเออเออ เออ เออเออโอ้ยเฮ้ยเออเออเออ
เดี๋ยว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 
เออ
เบิ้งอยู่นี่นั่นเขาไม่ได้คิดอย่างได้อีนี่คิดอีหลีได้นี่
เอ้ย อันนี้ชิดอีหลี
ครับ
โอ้ยไปไปอยากอายอยากอายเพิ่นอยากอายเพิ่น
เออ
คือพากันหูว่าคิดอีหลีสนิท
โอ
เออ้
ยไปไป
เออ
อ้าวสูก็บ่เคยเห็นของเงาก็อยากเห็นของเงาแล้วเนาะ
เออ
เสียหน้าเสียตายอีกแล้วโอ้ยบ่มีผู้ใดผ่านจากคน
นี่แหละ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าคนมันนั่นเนาะ
เออ
เอาดู
ฮะ
เอาดู
โอ้ยอย่าให้เดาเถอะ
เนี่ย
เดี๋ยว
เอาเอาไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ ถ้า
เอา
ท่าน
เออ
เอออาจารย์แหลมบุญ
อะ
อันส่งคือผมเดาผู้อันผู้ชมทางบ้านกับโมโหดอกว่าข่อยเดา
เออ
ข่อยเฮ็ดยุ่มยิบยุ่มยิบยุ่มยิบอยู่ละ
เอาความสุขเล็กๆน้อยๆ
โอ้ย
เออ
นะครับพี่น้องครับ
ขี่ไล่ขี่
ครับ